มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน Grow a Garden นะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในฟาร์มขนาดใหญ่ของผมแล้วปรบมือหน่อย ฉันได้ไปอ่านคอมเมนต์มาพวกแกแบบโอ้โหบางคนมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะบางคนก็ว่าผมไก่โอ้โหอะไรวะโอ้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะมาขโมยของฉันเหรอเนี่ยฉันมี 400M เอง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพระจันทร์เต็มดวงมาดูของในนี่ก่อน โอเคถ้าใครชื่นชอบแบบนี้ก็กดไลค์คลิปนี้สิถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกฉันที ฉันผิดพลาดตรงไหนใน map นี้ ฉันเพิ่งมาหัดเล่นมันเป็น map ที่น่าสนใจ ตอนนี้ฉันซื้อนี่ก่อน Night Seed Pack นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นผลไม้นั่นแหละผลไม้ตอนกลางคืน <laughs> พูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้าน ตอนนี้ก็คือผมหมดไปแล้วนะ50 ล้านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บพืชพันธุ์ขายว่าผมจะหาเงินได้พันล้านหรือเปล่าภายในคลิปนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งที่ผมปลูกไว้นี่ก็คือไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ นี่ไงอะไรนี่ฉันติด moonlit อีกแล้ว ก็คือตอนนี้ผมมีเห็ดน่าจะหลายต้นอยู่นะเห็ดนี่มันทำเงินให้ผมได้แบบเยอะมากนะท่านผู้ชม แต่มันยังไม่ติด stack ติดสถานะอะไรมากมายนะมันเป็นเห็ดบ้านๆธรรมดานี่แหละบ้านนอกคอกนาบ้านเราเดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คดีกว่าพูดไปเยอะแล้วแพ็คอยู่ไหนวะเป็นไงฉันไปแอบฟาร์มมาให้แต่ตอนนี้มีสถานะดาวตกว่ะดาวตกมามันจะเพิ่ม stack ให้เราแต่เราก็รอลุ้นดาวตกที่จะมาตกใส่บ้านผมดีกว่าผมก็จะไปขายแต่ผมจะมาเปิด Night Seed Pack นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันได้อะไรนะ ขอแบบหายากๆ Star fruit เหรอมะเฟืองมาเปิดแพ็ค2ได้เลยได้เลย มิ้น
มันคืออะไรวะ
แต่ละแหน่แถวบ้านเราเงี้ย <laughs> มิ้น เมื่อกี้เหมือนดาวตกมาตกบ้านผมประวัติท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าพืชพันธุ์ผมมันติด stack อะไรบ้างนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดฟาร์มแช่ไว้ไม่รู้มันจะขายได้พันล้านหรือเปล่าในคลิปนี้เมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นร้านอันนี้มันรีไปท่านผู้ชมมันรีใหม่ดูพืชพันธุ์มันมีอะไรมาขายไหมส่วนมากผมชอบซื้อไม้ไผ่ไปท่านผู้ชมผมไม่รู้ผมเป็นอะไรกับไม้ไผ่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอดาวตกมันหมด stack ก่อนผมน่าจะเก็บขายหรือเปล่าหรือรอแดงเดือดวันแดงเดือดที่มันจะเป็นท้องฟ้าแดงๆมีดาวตกตกใส่สวนคนเนี้ยทำไมต้นมะพร้าวแกแบบลูกเบลอเลยเวรกรรมโคตรใหญ่เลยผมเชื่อว่าหลายๆคนเฮ้ยมันจะตกใส่ต้นไม้บ้านเราหรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายๆคนนี้น่าจะมีอะไรที่เยอะแยะมากมายแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่ไงแต่ผมจะเก็บขายทุกอันนะผมจะถึงพันล้านหรือเปล่าตอนนี้มันจะช่วยผมด้วยดูก่อนว่าอะไรมันติด stack ติดสถานะหรือเปล่าติดสถานะยิ่งคูณเงินยิ่งอะไรนะหลายๆคนก็น่าจะรู้นี่เหตุผมมันยังไม่ติดช็อกเลยว่ะสถานะช็อกช็อกช็อกก็ได้ไปแอบเล่นมามีคนแนะนำนะก็ถือว่าดีขอบคุณมากๆเลยเอ้ยดาวตกโอ้โหตกใส่พื้นดิน ผมจะหาได้พันล้านนะก่อนอื่นผมเอาต้นไผ่ผมไปขายก่อนดิเก็บไปเลยเป็นไงฉันมีสัตว์เลี้ยงเป็นไงแมวน้อยฉันนอนหลับไหลอยู่นั่นแล้วก็ต้นไม้อะไรไม่รู้บังฉันมีต้นถั่วยักษ์ด้วยนะโอ้โหเป็นไงล่ะขี้โม้แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บต้นไผ่ก่อนดีกว่าไม่รอ moonlit หรอกมันน่าจะไม่ตกใส่กอไผ่บ้านฉันแล้วมั้งต้นไผ่นี่ฉันปลูกแบบโคตรเยอะนะท่านผู้ชมปลูกเยอะมากนะเก็บไปขายดิเก็บหอมรอมริบนี่เก็บแค่แถวโซนนี้ไปให้หมดเลยแค่ต้นไผ่80ต้นนี่ขายได้เท่าไหร่วะขายไปดิ บึมบาม 34M นะท่านผู้ชมมาผมได้เงินมาแล้วตอนนี้ผมจะเก็บอะไรวะเก็บฝั่งนี้ดีกว่าจะมีพวกผลไม้ตอนกลางคืนผมนี่ที่ติด stack แล้วก็ต้นไผ่บางส่วนนะผมจะมาหาเงินพันล้านให้ได้คลิปนี้นะท่านผู้ชมไม่ได้ผมก็ต้องได้แล้ววะเอาผมมาขนาดนี้แหละผมขี้โม้แป๊บนึง เอาดิเอาดิอันนี้มีเห็ดทองป่าวะผมไม่อยากเก็บเห็ดทองไปขายเลยวะนี่มีเห็ดทองอยากให้มันติด stack ท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บเห็ดที่ไม่ติด stack ก่อนมันอยู่นานละเห็ดมันจะนานๆมาขายทีแต่ผมจะทำเพื่อคลิปนี้ไงแล้วผมจะไปชี้เก็บบ้านใครวะเมื่อกี้ เก็บเห็ดธรรมดาผมขอต้นเห็ดทองไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาฉันจะไปเก็บบ้านใครวะทำไมมันไปชี้บ้านชาวบ้านเขาเป็นกันเก็บอยู่บ้านฉันเนี่ยเก็บไปเก็บไป เก็บเห็ดไปแต่ยังไม่เก็บต้นทองจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเก็บไปเห็ดแช่แข็งเห็ดแช่น้ำเปียกต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ต้นทองฉันจะบอกนะฉันจะเก็บไปเลยต้นทองฉันขอไว้ก่อนเก็บไปเก็บให้หมดใครที่ขิงฉันไว้ใครที่อวดฉันไว้ฉันจะเก็บให้ได้พันล้านพี่ผมได้หมื่นล้านแล้วพี่อย่างเงี้ย แมวน้อยมานอนเก็บไปให้หมดอะไรมาเก็บฝั่งนี้ก่อนดีกว่าต้นเห็ดผมกลัวไปเก็บผิดว่ะเก็บมะม่วงเก็บอะไรให้หมดแก้วมังกรนี่มะม่วงฉันเก็บจนกว่ากระเป๋าจะเต็มเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรมา reset ใหม่วะมีอะไรมาขายไม่มีเห็ดมาขายตอนนี้ฟ้าก็สว่างเรียบร้อยฉันเอามาขายที่ฉันเก็บเมื่อกี้ได้เท่าไหร่กระเป๋ายังไม่เต็มหรอกฉันรีบอยากขายถึง100ไหม 270M ว่ะ600 600แล้วพวกแกเป็นไงขนาดเห็ดฉันเหลืออีกหลายชุดนะเนี่ยโอ้ my god เก็บเห็ดไปสตรอเบอรี่ฉันติดสถานะแดงเถือกเลยเก็บไป เก็บไป เก็บเห็ดเก็บไป เห็ดทองผมจะเอาไว้นะนี่ผมจะเอาเห็ดทองตัวนี้ไว้มันน่าจะคูณ stack เฮ้ยมีต้นไผ่แบบติด moonlit ว่ะเอาไปจะหาให้ได้พันล้านมันเนี่ยไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนี่มีเห็ดมีอะไรอยู่นี่มีลูกอะไรเบ้อเลยนี่นี่มีลูกอะไรแบบโคตรใหญ่เลยนี่ท่านผู้ชมนี่ moon melon ใช่นี่แบบลูกแบบใหญ่อะนี่ฉันเอาไปด้วยให้หมดตรงนี้นี่โซนเนี้ยเนี่ยเหลือเห็ดอีกโซนนึงนะด้านหลังฉันเนี่ยฉันยังไม่ได้เก็บเลยเห็นไหมล่ะเล่นยังไงให้ได้พันล้าน มีคนมาว่าฉันไก่ฉันก็จะทำให้ดูว่าฉันไม่ได้ไก่ฉันคือสุดยอดไก่ ที่จะมาขายผลไม้รากไม้ชาวเกษตร 186M อ้าวพันล้านก็จะมาแล้วสิแบบนี้ใช่ไหมใช่หรือไม่ แล้วต้นอะไรนี่ต้นอะไรมันเก็บไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ให้ท่านผู้ชมลูกอะไรวะลูกดาก้อนเหรอมันยังไม่โตเต็มที่เหรอมันเก็บไม่ได้ก็คืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะอ่ะผมเก็บลูกพีชลูกอะไรเหมือนมันลูกยังไม่โตเต็มที่แต่มันเป็นลูกยักษ์อะไรประมาณนั้น moon melon ให้หมดเดี๋ยวเห็ดผมมีเห็ดทองประมาณแถวๆนี้เอาเห็ดฉันจะหาเงินให้ได้พันล้านไม่มีเห็ดทองนะไม่มีเห็ดทองนี่จะเห็ดธรรมดาแต่ก็ติดหลายสถานะละสถานะแต่ละสถานะก็คูณเข้าไปคูณเข้าไปอ่ะเก็บไปหมดแล้วเห็ดตอนนี้ก็คือลมหิมะกระโชกแรงนะท่านผู้ชมมีมะพร้าวเต็มต้นเลยวะมะพร้าวเนี่ยก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็เก็บไปตอนนี้ก็คือเกลี้ยงหมดแล้วท่านผู้ชมสวนผมเอาไปขายได้จะถึงพันล้านไหมรอบนี้ต้องพันแล้วจังหวะนี้357 ล้าน 1,200 ล้าน เป็นไงล่ะฉันมี1,200แล้วพวกแก ฉันจะหาต่อไปแล้วกันส่วนเห็ดทองฉันจะเอาไว้อันนี้ฉันได้มาจากไหนไม่รู้ทำไมมันวิบวับดีจังวะฉันลืมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟที่มีคนมีแต่พันล้านนะบางทีผมก็เห็นแบบหมื่นล้านอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ด้านนี้ก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมไอ้ลูกใหญ่ๆนี่มันขายได้เท่าไหร่วะผมจะลองเก็บดิลูกพีชใหญ่นี่เอ้ายังไม่ใช่เหรอไม่ใช่อีกลูกไหนวะนี่ลูกใหญ่นี่เท่าไหร่วะนี่ท่านผู้ชม ฉันมีโผ มันใหญ่ขนาดนี้เลยล่ะเนี่ยลูกพีชยักษ์ฉันราคาเท่าไหร่วะฉันจะเอาไปเช็คราคาดูแต่ฉันจะเอาไปถือเล่น <laughs> เอาเช็คราคาเช็คราคาเช็คราคากดอันที่3เท่าไหร่เท่าไหร่ลูกนี้10 ล้านนะผู้ชมลูกละ10 ล้านเมื่อกี้เช็คราคาแวบๆถ้าแบบไม่อยากขายนะคลิกขวานะผู้ชมมันจะเป็นรูปหัวใจเว้ยแต่ตอนนี้ฉันหนาวมากทำอะไรต่อดีเห็ดทองนี่เอาไว้นะท่านผู้ชมเผื่อมันติด stack อีกมันจะได้ขายแพงกว่าเดิมไงนี่ต้นตะบองเพชรอะไรก็ว่ากันไปต้นตะบองเพชรไม่ค่อยได้เงินนะแต่แถวๆนี้เดี๋ยวผมจะเก็บมีต้นบอระเพ็ดตะบองเพชร บอระเพ็ดอะไรพูดผิดนี่เก็บนั่นเก็บนี่ได้นะผมเก็บไปให้หมดเลยแล้วกันจะไปขายให้หมดยกเว้นเห็ดทองนะเฮ้ยอะไรเนี่ยแกจะเอาอะไรมาให้ฉันเขาเอาอะไรมาให้ผมวะแอปเปิลมันก็เอาแอปเปิลมาให้นี่ฉันจะเก็บองุ่นเก็บอะไรไปให้หมดองุ่นผมยังไม่เคยเก็บขายเลยตั้งแต่ผมปลูกมานี่เหมือนมันจะรีป่ะมีอะไรให้ซื้อไหมมันรีทุก5 นาทีนะท่านผู้ชมรีบมาดูเลยแบบเผื่ออยากได้อะไรเงี้ยเราเก็บองุ่นเก็บพวกถั่วอะไรเงี้ยถั่วยักษ์ผมนี่ยังไม่ได้เก็บเลยผมขึ้นไปเก็บไม่ได้เวรกรรมมันขึ้นยังไงวะผมต้องแบบสู้ชีวิตเก็บให้หมดคือต้นมะพร้าวฉันปลูกต้นไม้อะไรของฉันไม่ได้ <laughs> เป็นปัญหาของตัวเองเหลือเกินท่านผู้ชมผมต้องขึ้นทางไหนวะถั่วยักษ์ถั่วยักษ์ถั่วอะไรวะทำไมมันใหญ่จังวะถั่วนี่ผมก็ไม่เคยเก็บขายองุ่นไปด้วยองุ่นองุ่นองุ่นเอาไปให้หมดตอนนี้ก็คือมั่วไปหมดนะมะพร้าวเก็บยากนะท่านผู้ชมเก็บค่อนข้างยากว่ะมะพร้าวนี่เป็นพืชที่ผมอยากปลูกมากเลยนะช่วงผมแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยแต่พอเล่นไปสักพักโอ้โหเก็บแบบยากเลยนี่มะม่วงทองก็ขอเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมไอ้ทองทองอะไรเนี่ยแบบขอกักไว้ก่อนแล้วกันแต่ต้นไม้ผมปลูกอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูยากยากเย็นแสนเข็ญจังเลยเก็บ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 ให้ผมหาวิธีขึ้นต้นถั่วผมได้แล้วถั่วยักษ์ถั่วยักษ์ที่รักฉันต้นละ10 ล้านกว่าฉันจะได้มาฉันรอข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วมันขึ้นยากจังวะ ขึ้นไปโอ้โหขึ้นยากขึ้นยากหล่นเวรกรรมเฮ้ยลูกอะไรเนี่ยลูกมะพร้าวเรืองแสงในชีวิตจริงน่าจะหวานเจี๊ยบนะดูมีลูกองุ่นเอากระเป๋าเต็มขายรอบนี้ได้เท่าไหร่ผมไม่เคยขายองุ่นกับลูกถั่วถั่วฝักยาว 215M เอาดีมาท่านผู้ชมมาดีเอาลูกองุ่นยังเก็บไม่หมดนี่วะอย่าเก็บผิดนะพวกแกฉันแนะนำให้หันหน้าใส่แบบนี้ง่ายกว่าฮัลโหลเก็บไม่ได้เหรอเดี๋ยวมันสามารถขยายอะไรนั่นนู่นนี่ได้นะแต่ผมยังไม่ได้ขยายวะท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเห็ดผมด้านนี้มันจะมีเห็ดทองด้วยปะวะใช่เห็ดทองไหมในต้นทองทองเนี่ยต้นทองทองเนี่ยใช่เห็ดทองไหมผมขอทะลุทะลวงเข้าไปแล้วกันเก็บไปทีละอย่างเก็บมะม่วงฉันมาปลูกบ้าอะไรวะเนี่ย ทำสวนแบบเนี้ย <laughs> ทำสวนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเห็ดมีเห็ดอยู่นี่อีกนี่ว่าฉันซ่อนความลับไว้หรอเนี่ยนี่ไงจะบอกนะฝังอยู่ในต้นถั่วก็คือเห็ดทองเหรอเออจริงว่ะท่านผู้ชมเห็ดทองว่ะผมมีเห็ดทองอีกต้นนึงเห็ดทองอยู่ฝังอยู่ใต้ต้นถั่วเวรกรรมจะไม่เก็บฉันจะเก็บองุ่นก่อนกลัวไปเก็บโดนเห็ดทำไงวะเก็บถั่วแล้วถั่วก็ขวางทางเข้าบ้านฉันโอ้ยฉันทำอะไรวะเนี่ย ฉันปลูกบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกพีชถั่วอะไรขวางทางเข้าบ้านฉันหมดวิศวะต้นออกแบบไม่ดีเลยแต่ที่จริงมันย้ายได้นะท่านผู้ชมผมมี item ย้ายนะอันไหนวะเนี่ย item เนี่ยผมลองย้ายดิลองทดสอบมันใช่ item ย้ายไหมลองเอาสับปะรดแมวเอาต้นที่แบบหาง่ายๆทั่วไปเงี้ยย้ายเลยดิย้ายมะเขือเทศอ๋อมันย้ายแบบนี้ได้เออว่ะเออไว้ที่เดิมแหละไม่ย้ายแต่ก็ถือว่ามันใช้ item ไปผมจะย้ายเห็ดผมต้นลุยสวนผมจะย้ายเห็ดผมไปที่อื่นแต่ฉันจะย้ายเห็ดทำไมฉันไปกดโดนต้นถั่ววะ cancel <laughs> ไม่เอาอ๋อเห็ดมันย้ายไม่ได้ท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นพืชแบบที่เก็บแล้วอันนี้เลยแล้วเก็บแล้วหายไปเลยมันก็เลยเห็นมันเป็นพืชที่แบบเก็บแล้วหายไปเลยมันย้ายไม่ได้มันย้ายแต่ได้แต่พวกต้นไม้ยืนต้นอะไรต่างๆนะผมย้ายต้นถั่วยักษ์มาหน้าบ้านกด R เพื่อหมุนได้ด้วยยังไงย้ายมาตรงนี้ย้ายมาตรงนี้ดีกว่าผมหันถูกปะเนี่ยทำไมเดี๋ยวหันใหม่หันไอ้นี่มันออกนอกบ้านให้หันทางนี้ออกนอกบ้านดีกว่า <laughs> หันไอ้แง่งๆนี่ออกนอกบ้านนี่ท่านผู้ชมมันมาซื้อนี่นะไอ้ที่แบบย้ายตำแหน่งนะใครยังไม่รู้น่าจะมีหลายๆคนรู้แล้วแหละเนี่ย travel เนี่ยท่านผู้ชมมันสามารถย้ายได้ซื้อ 100,000 สามารถย้ายได้5ครั้งนะก็ย้ายเหมือนที่ผมย้ายนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราจะแบบไม่ย้ายก็กด cancel ตัว C ถ้าเกิดแบบอยากหันก็กดตัว R นะหันเป็นวงกลมอะไรมันจะปรับทิศทางให้เราประมาณนั้นอันละ100,000ผมซื้อมาไว้ดีกว่าสัก2อัน มันมาขายประมาณนี้พอดีบัวรดน้ำนี่มีไว้ก็ดีนะถ้าใครแบบมีตังค์เยอะๆซื้อไว้เอาไว้รดแบบตอนปลูกให้มันโตเร็วๆอะไรประมาณนั้นแต่ที่เหลือผมยังไม่ได้ลองนะไอเทมเก็บเองกับอะไรเนี่ยยังไม่ได้ลองมาดูไข่ไว้แล้ว600,000ยังไม่มีไข่แบบดีๆมาขายแบบ rare item อะไรเงี้ยผมจะไปขายอันที่แบบผมอันนี้ล่าสุดนะท่านผู้ชมผมไปเก็บมาเท่าไหร่179ล้านไปกันแล้วฉันมีเงินแล้วนานๆเฮ้ยมันนี่สัตว์ตัวอะไรนี่ฮ่า อะไรวะ สรุปผมก็หาเงินได้พันล้านอู้เห็นไหมคนนี้เขามาตกแต่งสวนเขาท่านผู้ชมโอ้โหแล้วต้นอะไรนี่แบบใหญ่อลังการมากท่านผู้ชมมูนเมลอนนะ ถือว่าสวนเขาสวยมากนะสวนผมไม่ยั่งลกเลยท่านผู้ชมโคตรลกเลยตอนนี้โล่งไปแล้วผมเก็บเห็ดไปหมดแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันสำหรับอันนี้ฉันขอเก็บไปก่อนก็รอมันติด stack ติดอะไรนะท่านผู้ชมอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะเดี๋ยวมันก็เอาไปขายได้เองหรอกแต่ต้นถั่วหลังบ้านผมเดี๋ยวผมยังค้างคาใจอยู่วะผมเอาไปไว้ไหนดีวะเอามาไว้นี่ดีป่ะวะมาไว้แถวต้นมะเขือเทศนี่มันใหญ่ซะเหลือเกินผมปลูกซ้อนกันนะที่แรกมันไม่มีพื้นที่เว้ยผมแบบทำเป็นพวกตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ทางนี้ก็เป็นมะเขือเทศใช่ไหมแต่ก่อนถ้าใครเคยดูคลิปผมหรือเปล่าวะผมปลูกแบบนั้นไหมวะ EP ที่แล้วมา EP ที่ผมโหดจัดกว่าเดิมแล้วเว้ยแต่สัตว์เลี้ยงฉันนี่ฉันไม่ได้ดูแลอะไรเลยเว้ยไม่ได้ให้อาหารอะไรกินเลยให้กล้วยไปผมหาได้พันล้านแล้วแต่ผมแบบเจอผลไม้ท่านผู้ชม moon melon ไม่ใช่ผิด Moon mango ดูดิพันล้านนะผมจะซื้อเลยแล้วกันผมหาไหนๆก็หาได้แล้วใช่ไหมมันก็ถือว่าหาได้นี่ฉันซื้อไปแล้วพันล้านฉันจะเอาไปปลูกมันจะเป็นยังไงวะมาแล้วผลไม้พันล้านเอามาปลูกตรงไหนดีวะมันจะได้ไม่รกเว้ยแถวๆนี้ได้ปะวะที่ปลูกแป๊บแล้วลูกอะไรนี่ฉันเก็บไปขายแล้วมันเกิดใหม่แล้วเนี่ยผมก็เว้นช่วงไปนานสักพักอยู่นะผมเพิ่งมาเห็นต้นมะม่วงเดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้มันย้ายต้นไม้ได้อยู่เดี๋ยวมาวางลงท่านผู้ชมรดน้ำรดน้ำผมไปกดรดผิดรดน้ำรดน้ำให้มันโตให้มันโต โตหรือยังเนี่ยมีมาแล้วมาแล้ว moon mango ฉันรดปีกรดปีกรดเยอะมันเกี่ยวปะวะอันนี้ผมไม่รู้นะต้นมะม่วงฉันมะม่วงฉัน เริ่มโตแล้วระหว่างที่รอมะม่วงมีอะไรน่าซื้อไหมนี่ผมอยากได้ night seed มาเปิดอีกท่านผู้ชมวะนี่ moon mango มันน่าจะโตมามันก็จะหน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชมคล้ายๆต้นมะม่วงแต่เป็นแบบสีน้ำเงินสีม่วงเนี่ย ถือว่าผมหาได้พันล้านแล้วเนาะท่านผู้ชมเฮ้ยร้านลุงขายเมล็ดพันธุ์ลีแล้ววะไม่มีอะไร เดี๋ยวคงโตเองแหละผมลดไปเยอะแล้ว ต้นมะม่วงมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ส่วนผมสรุปผมก็มีพันล้านแล้วแต่ตอนนี้เหลือ 600M เพราะว่าผมไปซื้ออันนี้ว่ะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกว่าสวนเราจะเป็นยังไง ไปแล้ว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 